หม่ำยังทักหน้าเหมือนบ๊อบบี้เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ สวรรค์สร้างให้เพื่อนยังถามบ๊อบบี้เข้าห้องผิดหรือเปล่าขอดูหน้าแม่ตัวจริงหนูแหม่มเผยความหลงลูกสาวของแดดดีครอบครัวพิธีกรดังหนูแหม่มสุริวิภาพร้อมบ๊อบบี้สามีพาน้องแอลลี่ลูกสาวตัวน้อยมาให้แฟนๆได้ส่องความน่ารักน่าเอ็นดูในรายการซูเปอร์มัม โดยหนูแหม่มภรรยาถึงกับแซวความหลงลูกสาวของแดดดีบ๊อบบี้ว่าทางเล้าติดต่อ member หมดทางเราก็ไม่ไปแล้วบ๊อบบี้เราเก็บเงินให้แอลลี่ดีกว่าหนูแหม่มเล่าที่มาน้องแอลลี่เราเห็นแม่เขาเป็นลูกน้องในบ้านเรามาสองปีเป็นเด็กดีเรารักแม่เขาก่อนเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วพอเขามีลูกก็คุยกันกับทั้งสามีเขาพ่อแม่เขาขอเป็นลูกเราเขาก็ยกให้เราจะได้ไม่ต้องไปไหนเขาก็เป็นพ่อพ่อกับแม่แม่เราก็เป็นแดดดีกับหมามีเราเคยคิดจะไปขอรับบุตรบุญธรรมอยู่แล้วหลังจากทำกิฟแล้วหลายรอบก็ไม่ติดหม่ำจกมกพิธีกรยังทักบ๊อบบี้ถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้บอกเขาต้องคิดว่าหน้าเหมือนบ๊อบบี้หนูแหม่มยอมรับว่าทุกคนบอกหมดเลยทุกคนขอดูหน้าแม่แม่ได้ไหมบ๊อบบี้ต้องไปทำอะไรแม่แม่แน่เลยบ๊อบบี้เข้าห้องผิดหรือเปล่าเพื่อนเขาก็ถามบ๊อบบี้เข้าห้องผิดหรือเปล่าบอกไม่ผิดไม่ผิดบ๊อบบี้ทุกคนถามหม่ำยังบอกอีกว่าเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลยจัดสรรจัดสร้างมาให้จริงๆหนูแหม่มก็บอกว่าสวรรค์สร้างให้เผยความตัวติดของแดดดีกับลูกสาวไปดำน้ำยังเอาลูกไปสองขวบให้รอในเรือใหญ่ไอ้นี่อยากเห็นหน้าทุกวินาทีเสาร์อาทิตย์เขาต้องไปหาพ่อพ่อเขาสลับกันชื่นชมรถคล้อยหลังไปนิดหนึ่งเขาส่งลูกมาหรือยังยังไม่ทันเช้าเขาส่งคลิปมาหรือยังบ๊อบบี้ให้เขาใช้ชีวิตก่อนทวงคลิปทุกชั่วโมงตอนนี้สองขวบเริ่มอ้อนเก่งเรียกแดดดีน่ารักมากๆด้วย